สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศการทดลองเส้นทางท่องเที่ยว บ้านกุยเลอตอ ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก พวกเราเตรียมตัวออกเดินทางจากอำเภอแม่สอด มุ่งหน้าไปยังที่พักในตัวเมืองอุ้มผาง ที่โรงแรมตูกระสู ซึ่งเป็นโรงแรมที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน หลังจากนั้นเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัย พูดคุยกับวิทยากร และร่วมกันรับประทานอาหารเย็น การเดินทางไปบ้านกุยเลอตอนั้นใช้เวลานานพอสมควร บรรยากาศทั้งสองข้างทางรายล้อมไปด้วยภูเขาสูงใหญ่ มีฝนตกปรอยๆตลอดเส้นทาง วันที่สองเราออกเดินทางจากตูกระสูรีสอร์ทมุ่งหน้าไปยังดอยหัวหมด ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ตำบลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง เป็นหนึ่งในจุดชมวิวทะเลหมอกที่มีชื่อเสียงของอำเภออุ้มผาง ระหว่างทางเราได้เรียนรู้พืชพันธุ์ไม้ เดินชมพืชนานาชนิด ขณะที่เราเดินทางก็มีฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นชื่นฉ่ำตลอดทั้งการเดินทาง
ในจุดบริเวณนี้นะครับที่พาเข้ามาเนี่ยก็คือในพื้นที่ที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือเรามาศึกษานะครับแล้วก็มาดูมาชม พิศวงนะครับซึ่งเป็นพืช ชนิดใหม่ของโลกประกาศไปเมื่อสักประมาณ10 ปีที่ผ่านมานะครับชื่อจริงๆเขาเนี่ยนะครับตั้งเป็นพันไม้เกียรติประวัติแก่ท่าน อาจารย์ดร.อบฉันไทยทองนะครับก็คือจริงๆแล้วเขาชื่อพิศวงไทยทองพอตอนหลังเนี่ยทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นพิศวงนกคูกหรือพิศวงตานกคูกเพราะว่าในการถ่ายรูปนะครับออกมาแล้วรูปทรงหรือหน้าตาเนี่ยเหมือนไปเหมือนนกชนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมที่โด่งดังก็คือพอหลังจากที่ถ่ายทอดออกไปเป็นรูปลักษณะของพืชแล้วเป็นลักษณะเหมือนสัตว์ก็คือนกฮูกเหมือนเราดูกล้วยไม้ต่างประเทศบางทีออกมาเหมือนรูปลิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลียนแบบอย่างนั้นแหละแล้วผมก็เผอิญว่าเจอมุมถ่ายออกมาก็เลยกลายเป็นนกฮูกไปแล้วเอานักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจพืชพันธุ์ไม้พวกนี้เนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อตามคุณลักษณะนะครับลักษณะเหมือนนกฮูกก็เลยตั้งกันเป็นพิศวงนกฮูก
หลังจากที่พวกเราขึ้นไปชมพืชพันธุ์ไม้บนดอยหัวหมดแล้ว เราก็เดินทางกันไปต่อที่ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอจอมป่า ที่นี่เป็นศูนย์ผ้าทอที่ขึ้นชื่อในอำเภออุ้มผาง และยังมีสินค้าโอท็อปให้เราได้เลือกซื้ออย่างมากมาย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับการย้อมผ้าของศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอจอมป่า
สำหรับวิธีการในการไปเอาเปลือกไม้มาย้อมแต่ละครั้งนะคะ เปลือกไม้ที่เราไปเอาจากต้นไม้นะคะ เราจะต้องนำโคลนนะคะขี้โคลนเพื่อที่จะรักษาแผลเปลือกไม้ที่เราไปเอามาแต่ละครั้งในการมาย้อมค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเอาเปลือกไม้กลับมานะคะ เรากลับมาต้องมาหั่นชิ้นเล็กๆค่ะ หรือถ้าเกิดเรามีครกตามแบบกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะ ไปตามให้ละเอียดก็ได้มันจะยิ่งสีก็ยิ่งออกเยอะค่ะ แล้วก็เราก็จะมาต้มแล้วก็เคี่ยวประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำเปลือกไม้ที่เรามาย้อมค่ะ เพื่อที่จะได้สีที่เข้มข้นนะคะ หลังจากที่เรามาต้มเสร็จแล้วเราก็ต้องกรองให้เรียบร้อยค่ะ กรองเสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็จะง่ายต่อในการย้อม แล้วก็ในการมาย้อมได้แต่ละครั้งแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับสถานที่ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอจอมป่านะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกระทอตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดกลางระหว่างทางไปเที่ยวน้ำตกปิตุโกกับอุ้มผางนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาแวะชมมีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ หลากหลายนะคะ ก็จะมีทั้งผ้าทอเอยจากสารเอยแล้วก็กาแฟนะคะ ที่ชุมชนเขาทำในพื้นที่นะคะ ถ้าเกิดได้มาเที่ยวที่อำเภออุ้มผางนะคะ มาเที่ยวน้ำตกทีลอซู น้ำตกปิตุโกนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอจอมป่านะคะ อยู่ระหว่างทางนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ที่นี่นะคะ ค่ะสำหรับสีด้านหลังที่เห็นนี้นะคะ เราย้อมด้วยเปลือกไม้ประดู่นะคะ แล้วก็ขยี้ด้วยน้ำปูนนะคะ ก็จะได้สีประมาณสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราย้อมเสร็จแล้วก็จะมาตากให้แห้งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปม้วนแล้วก็ไปขึ้นด้ายถึงทอผ้าค่ะ
หลังจากเราเรียนรู้เรื่องการย้อมสีจากธรรมชาติ เราก็เดินทางต่อไปยังหมู่บ้านกุยเลอตอ เรียนรู้การทำอาหารท้องถิ่น ร่วมกันรับประทานอาหาร มีน้ำพริกปลากระป๋อง และอาหารชาวปกาเกอะญออีกมากมายหลายเมนู ค่ำคืนนี้เราพักที่โฮมสเตย์ชาวบ้าน เรียนรู้วิถีชีวิตแบบชาวปกาเกอะญอ เช้าวันรุ่งขึ้น เราก็เดินทางไปชมบรรยากาศน้ำตกปิตุโกร การเดินทางขึ้นไปชมน้ำตกปิตุโก เราเดินทางด้วยเท้าเท่านั้น บรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยธรรมชาติป่าเขา และมีฝนตกโปรยปรายตลอดการเดินทาง ใช้เวลาเดินเท้านานพอสมควร เราก็จะเจอกับน้ำตกปิตุโกร
สวัสดีครับ ผมชื่อโมนะครับผมเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งเป็นการเดินป่าที่น้ำตกเปโตรอซูนะครับ ตลอด 4 วัน 3 คืนเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับผม โดยผมได้ไปพักที่รีสอร์ทดูกระสูรีสอร์ทนะครับผมที่อุ้มผาง เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ ผมได้ไปชมพิศวงตานกคูกนะครับผม ซึ่งเป็นพืชที่มีที่เดียวในโลกนะครับผม ซึ่งหาดูได้ยากมากครับ แล้วก็ต่อมาผมได้ไปดูผ้าทอจอมป่านะครับ เป็นผ้าทอพื้นถิ่นของชาวเขาเผ่าปกากยอนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมได้ไปพักโฮมสเตย์นะครับผมของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ที่ อยู่กับท่ามกลางธรรมชาตินะครับผมได้ทานอาหาร พื้นถิ่นที่ชาวบ้านทำให้ทานนะครับ ผมรู้สึกชอบมาก แล้วก็สำหรับไฮไลท์ในทริปก็คือการเดินป่าไปน้ำตกเปโตรอซูนะครับผม ซึ่งเป็นเส้นทางที่ยากลำบากประมาณหนึ่งนะครับผม แต่พอขึ้นไปแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามแล้วก็น่าประทับใจมากครับ สำหรับประสบการณ์ครั้งนี้นะครับผมก็จะจดจำไว้ตลอดไปนะครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกครับ